วัดใหม่ประดิษฐาราม ติดกับโรงพยาบาลนครชัยศรี เนี่ยถ้าตรงไปนี่แหละครับตรงไปก็จะเป็นตลาดท่านาไปทางออกทาง สายเจ็ดได้นะครับแต่ว่ารถจะค่อนข้างจะติดแล้วร้านอาหารก็เยอะ นะ ตรงเนี้ยมันไม่มีไฟเขียวไฟแดงถึงมีก็ลำบากเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะพลุ่นพล่านนิดนึง เนี่ยครับ แล้วเข้ามานี่ก็เนี่ยสน.นครชัยศรีก็อยู่ตรง ขวามือเราเนี่ย เป็นอาคารที่สร้างใหม่ แทนอาคารเก่านะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากับดาดฟ้านะฮะมีทั้งหมดห้าชั้น ห้ากับดาดฟ้า เป็นสถานีที่ สร้างขึ้นมาแทนของที่ทำการของเดิม ของเดิมเขา หลังเล็กๆอยู่ฝั่งทางโน้นตรงที่เดิมเขาก็เลยทุบ ทุบของเดิมออก แล้วทำเป็นที่จอดรถอันนี้คือเป็นที่ใหม่เขา ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ สถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีนะครับผม เนี่ยร้านนี้เขาทำอร่อยอยู่นะผู้รายงานเคยมานั่งกินตรงเนี้ย กินน้ำยาเขาอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างจะอร่อยที่อาการก็อยู่ขวามือเราเนี่ย ตรงนครชัยศรี ตลาดก็ค่อนข้างจะนิดนิดหนึ่งคนก็มาแวะซื้อของซื้ออะไร โอ้ปริมาณน้ำเยอะนะมองดูปริมาณน้ำเยอะ น้ำมาแล้วเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับขั้นต้องขั้นเอากระสอบทรายมากั้นตรงนี้ ซ้ายมือก็จะเป็นการไฟฟ้า ถ้าเลี้ยวไปทางขวานี่จะไปทางบริษัท น้ำมันพืชนะ ก็ไปออกตรงพุทธมณฑลสายเกต สายเกตได้ สายสายเกต แล้วก็ทะลุไปออกอำเภอสามพรานได้นะถนน ทางเลี่ยงเทศกาลกาญจนาบางบัวทองเออก็เลี่ยงได้อย่างเหมือนกัน เนี่ยโค้งนี่มันเป็นโค้งหักศอก คือถ้าถนนมันตัดตรงได้นี่ก็ดีแต่มันไปออกตรงท่านานั่นแหละ ตัดตรงแล้วไปผ่านตรงท่านาเนี่ยถนนเส้นนี้ถ้าตัดตรงนะผ่านการไฟฟ้า ข้างหน้าไปนิดนึงอ่ะ ตัดตรงไปจะง่ายเลยล่ะ ไปชนกับเส้นโน้นนะเพชรเกษม เข้านครปฐม ที่ประการอบต.งิ้วลาย ตรงไปก็ ไปออกโน่นเลยนะครับอำเภอพุทธมณฑลได้เลยตรงไปอ่ะ ตรงศาลายามอมหิดล ถนนก็สะดวกสบายครับไปกับสองเลน ฝั่งละสองเลน งิ้วลายลานตากฟ้าให้เลี้ยวซ้าย เส้นนี้ก็เป็นเส้น ข้ามทางรถไฟ นะครับผมเข้างิ้วลายลานตากฟ้า สะพานข้ามทางรถไฟงิ้วลาย ถนนนี่เป็นถนนเลียบทางรถไฟ รถไฟนี่ก็ลงใต้นะครับ รถไฟเนี่ยวิ่งลงใต้ ฝากกดไลค์กด subscribe ที่ต้องเตยอินชลันพาเที่ยวชมด้วยนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดเวลานี้ก็จะหกโมงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ชอบกดติดตามให้ด้วยครับผม สถานีรถไฟก็จะโน่นฮะบางกอกน้อยฮะ ฝั่งข้างหลังก็คือลงลงใต้นะครับ เวลายามเย็นๆนะฮะก็บรรยากาศ อยู่ในเขตรับผิดชอบของ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีครับผม ตรงนี้ก็จะคือข้ามแม่น้ำคลองมหาสวัสดิ์นะฮะคลองมหาสวัสดิ์นี่เป็นคลองขุด ตั้งแต่สมัย โน่นนะฮะรัชกาลที่ สี่ห้าหก นั่นนะ อันนี้ก็เข้าในหมู่บ้าน ด้านหลังนี่จะเป็นในส่วนของพฤกษาแปดนะครับผม อันนี้ด้านหลังเป็นของพฤกษาแปด เนี่ยฮะ โครงการหมู่บ้านพฤกษาแปดครับผมด้านหลังนี่ครับผม เมื่อก่อนนี่ตรงนี้มันจะมีบ้านสำนักงานอยู่นี่พฤกษาแปด เป็นบ้านแบบ ที่ ที่ที่ที่ทุ่งนานะฮะที่ทุ่งนาโอ้ยบรรยากาศนี่แบบอันนี้เลยฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเตยอินชลันพาเที่ยวชม ครับ ขอบคุณมากนะครับผม